ดวงดี Today กลับมาแล้วจ้า ดวงมหาโชค 5 ราศีรับทรัพย์รับโชค ดวงเด่นเงินทอง รวยเกินต้านมากแม่ ก็คือจะบอกว่า 5 ราศีนี้นะคะ เป็นราศีที่หยิบจับโชคเนี่ยก็จะพ่วงไปด้วยเงินทองลาภลอยเข้ามานะคะ เพราะดวงชะตาช่วงนี้เนี่ยมีดวงเด่นเรื่องเงินเงินทองทอง คุณมีดวงมหาโชคลาภนะคะ กองเงินกองทองเนี่ยจะหล่นทับนะคะ ได้เงินแบบฟุกๆ หรือไม่ได้คาดคิดนะคะ รวยเกินต้าน เพราะว่าโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคด้านไหนๆเนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทอง คือเข้ามาหาตัวนะคะมี 5 ราศีที่เข้ารอบมานะคะ ราศีแรกที่เข้ารอบมานะคะ ได้แก่ชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คุณกำลังจะมีโชคใหญ่ตั้งแต่เห็นคำทำนายนี้นะคะ ไปจนถึงกลางปี 2567 นะคะดวงชะตาเนี่ยจะได้รับโชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงนะคะ หรือลาภลอยนะคะ มีลาภลอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีดวงได้หยิบจับเงินแสนกับเขาเสียทีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแบบว่ามีโชคเนาะ หรือว่ามีทุกข์เรื่องของเงินเสมอ แต่หลังจากนี้นะคะ ทุกปัญหาการเงินเนี่ยก็จะคลี่คลาย ภาระการเงินจะระบายเบาบางลงนะคะ และสภาพทางการเงินสภาพคล่องต่างๆ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ ราศีมีนไปแล้วนะคะ ต่อกันที่ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเนี่ยกำลังมีโชคจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เซนส์คุณแรงมากในช่วงนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไปนะ เขาจะมาแค่ให้โชค คุณอาจจะเห็นจากความฝันหรือเลขสำคัญสำคัญกับคนที่เสียชีวิตหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ และเมื่อได้โชค ครั้งนี้อย่าลืมไปทำบุญนะ คุณอาจจะมีโชคอยู่เรื่อยๆนะคะ กับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ ราศีสิงห์ล่ะ ราศีสิงห์ก็เข้ารอบมานะคะ คุณกำลังจะมีโชคจากตัวเลขนะคะ เลขที่เกี่ยวกับตัวคุณ อาจจะเป็นตัวเลขจากบัตรประชาชน แบบเลข lucky number ของคุณ จะเป็นเลขที่มีความสำคัญกับคุณมากนะคะ ดวงคุณเนี่ยจะได้รวยแบบไม่คาดคิดนะคะ เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่าสายเสี่ยงดวงเนี่ยห้ามพลาดเลย โอกาสดีๆรออยู่ โชคใหญ่แบบนี้นะคะ คือคุณต้องรีบงับรีบเล่นทันทีนะคะ คุณจะได้ปังๆเองรวยๆนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีพิจิกกันบ้างดีกว่านะคะโชคลาภของคุณเนี่ยมาจากหลายทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางการงานทางการเงินและโชคลาภต่างๆ คุณจะโชคดีในเรื่องของเงินมากๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย รายรับไม่ขาดมือ โชคดีไม่แพ้ใครเลยนะคะ รับทรัพย์รับเงินแบบรัวๆ คนรอบข้างคอยสนับสนุนนะคะ support ทางการเงินอีกด้วยนะคะ คนราศีนี้เรียกว่าการเงินโชคลาภไม่มีทางลำบาก และปิดท้ายด้วยชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะคะ ดวงเนี่ยเป็นมหาโชคมหาลาภอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยแพ้ใครนะคะ หยิบจับอะไรก็ต้องได้เงินนะคะ บอกเลยว่าราศีนี้เนี่ยร่ำรวยเกินต้าน รับทรัพย์เกินใครนะคะ เป็นราศีที่ไม่มีตกอับเลยนะคะ และช่วงนี้เนี่ยยังมีลาภลอยเข้ามาหาอีกนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนแบบฟุกๆ มี เงินมีทองแบบหล่นทับก้อนโตนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยเข้าสู่ความมั่งคั่งมั่นคงนะคะคือการเงินแบบสุดๆเลยค่ะคือรวยมากๆรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆและนี่คือคำทำนายนะคะของดวงD ทูเดย์นะคะที่มาฝากนะคะจากวันนี้ถึงกลางปี2567นะคะราศีมีนราศีเมถุนราศีสิงห์ราศีพิจิกและราศีมังกรน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งทุกอย่างที่คุณทำได้และส่งต่อคลิปดีๆให้กับครอบครัวคนรอบตัวนะคะถ้าเขาเกิดในราศีมีนเมถุนสิงห์พิจิกมังกรนะคะส่งไปเลยขอให้คุณโชคดีรับทรัพย์รับโชคดวงเปิดมหาเฮงมหารวยสาธุค่ะ